ยุติธรรมทางเลือกนะครับเป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับในประการแรก ประการที่สองนะครับเป็นเรื่องการสร้างความเป็นธรรมเพื่อให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ประการที่สามนะครับเป็นเรื่องของการแก้ไขความขัดแย้งนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนเองกับประชาชน หรือประชาชนเองกับภาครัฐนะครับ ในกระบวนการยุติธรรมทางเลือกนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องใช้ควบคู่กับกระบวนการยุติธรรมทางหลัก หรือกระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก นะครับแต่เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่จะมาหนุนเสริมในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก ปัญหาเรื่องของการบังคับใช้นะครับกระบวนการยุติธรรมในปัจจุบันหรือเราเรียกว่า กระบวนการยุติธรรมกระแสหลักมีปัญหานะครับที่เราเห็นได้ชัดๆอยู่สองประการด้วยกันปัญหาในส่วนแรกเป็นเรื่องของประชากรเพิ่มขึ้นจำนวนเยอะประชากรใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเกิดขึ้นทำให้เกิดการเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีหรือกระบวนการยุติธรรมได้เฉพาะกลุ่มในส่วนปัญหากระบวนการยุติธรรมกระแสหลักในในประการที่สองนะครับเรามองว่ากระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคนนะครับแต่มุ่งเน้นที่จะลงโทษคนพอมุ่งเน้นลงโทษคนปุ๊บมันก็จะมีปัญหาว่าในส่วนของผู้เสียหายเองนะครับกับตัวของผู้กระทำความผิดอาจจะไม่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษเพื่อให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ยุติธรรมทางเลือกนะครับสามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างสังคมให้สงบสุขได้นะครับเรามองเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอยู่สามขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกเป็นเรื่องของก่อนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ขั้นตอนที่สองเป็นเรื่องของในระหว่างกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ขั้นตอนที่สามเป็นเรื่องหลังกระบวนการยุติธรรมนะครับทั้งสามขั้นตอนนี้นะครับ เราสามารถใช้กระบวนการยุติธรรมทางเลือกนะครับมาควบคู่กับกระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก ปัจจุบันเองนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทางเลือกนะครับ มีภาคประชาสังคมเองหรือภาคประชาชนนะครับในหลายพื้นที่นะครับได้นำไป ใช้อย่างเป็นรูปธรรม แม้กระทั่งศูนย์ยุติธรรมชุมชน ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลานะครับ มีรูปแบบการขับเคลื่อนเรื่องของยุติธรรมทางเลือก นะครับ มีเรื่องของการไปฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในชุมชน มีเรื่องของการไกล่เกลี่ย ความขัดแย้งของประชาชนในชุมชน นะครับ มีเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมเกิดขึ้นในชุมชน นะครับ หรือแม้กระทั่ง ในจังหวัดปัตตานีนะครับ ในศูนย์ยุติธรรมชุมชนอำเภอกระเพาะนะครับ มีการขับเคลื่อนศูนย์ยุติธรรมชุมชนโดยเครือข่ายของภาคประชาสังคมเองนะครับ มีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ประชาชนร่วมกันในการ ดูแล ชุมชนของตัวเองนะครับ โดยใช้ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อน ศูนย์เหล่านี้ครับก็สามารถที่จะอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชน นะครับ เพราะว่าเป็นตัวประสานนะครับ บางเรื่องศูนย์สามารถที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาได้ทันที แต่บางเรื่องเอง ศูนย์ยุติธรรมชุมชนใช้รูปแบบของยุติธรรมทางเลือกนะครับ ประสานให้กับหน่วยงานภาครัฐเอง เพื่อจะให้ประชาชนเข้าถึงความเป็นธรรมนะครับ ลดความขัดแย้ง นะครับ แล้วก็ทำให้ประชาชนสามารถมาพูดคุย นะครับ แก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากร นะครับ เป็นเรื่องของการศึกษาเอง หรือเป็นเรื่องของ เอ่อ เมื่อเกิดความเสียหายนะครับ ตัวรัฐจะเยียวยาเขายังไง ตัวผู้กระทำความผิดจะเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายยังไงนะครับ มีอีกหลายศูนย์นะครับที่มีการใช้รูปแบบเหล่านี้ที่เกิดความเข้มแข็งนะครับ เราหวังว่า ในภาคของชุมชนเอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนพร้อมด้วยเครือข่ายของประชาชนนะครับ ก็จะร่วมมือในการที่จะ ดำเนินการ ยุติธรรมทางเลือกให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไปครับ กระบวนการยุติธรรมทางเลือกนะครับ จะเข้ามาเชื่อมโยง กับกระบวนการยุติธรรมกระแสหลักหลังจาก ผู้กระทำความผิดกลับสู่ชุมชนยังไงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการที่ชุมชนสามารถที่จะเข้าไป รับรู้นะครับ รับทราบ เพื่อ แก้ไขฟื้นฟูนะครับ หลังจากที่เขาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแบบทางการ ประชาชนยอมรับเขาให้กลับมาสู่ชุมชนนะครับ แล้วคอยเป็นหูเป็นตา ในเรื่องของการที่จะไม่ให้บุคคลเหล่านั้นกลับไปสู่การกระทำความผิดอีกครั้งหนึ่ง